กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมยุทธบารมีนะครับ นะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลหนึ่งชุดนะครับพี่ๆมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะผลงาน ของวันนี้นะครับที่เดินสนามพระนะครับพี่ๆนะ ชิ้นแรกครับพี่ๆ องค์นี้ครับเป็นพระคงครับ พระคงของหลวงพ่อกวยครับเนื้อผงใบลานหายากนะครับสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับพี่ๆนะด้านหลังจะเป็นลายนิ้วมือของหลวงพ่อกวยนะครับนะอันนี้ท้ายทันหลวงพ่อนะครับนี่ครับ สภาพสวยเดิมครับพี่ๆนะ องค์นี้แบ่งปันพี่ๆที่ราคาห้าร้อยรวมส่งนะครับ <coughs> ในการต่อไปครับ อันนี้เป็นเหรียญนางกวักครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนะอันนี้ปีลึกครับปีสองพันห้าร้อยครับนะหลวงพ่อจง ปลุกเสกครับนะเดิมๆนะครับสภาพเหรียญแบบนี้นะครับ องค์นี้พาราแบ่งปันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ไปหลังพระพุทธครับพี่ๆนะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับอันนี้เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปครับอันนี้เป็นเหรียญหายากของหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ องค์นี้ครับเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นสามนะครับออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับ นะครับเหรียญย้อนยุครุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับวันนี้ผมได้มาน้อยมากนะครับ นะอันนี้ได้มาเหรียญเดียวครับเก่าเก่าเดิมๆหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับพี่ๆ อันนี้นะครับรุ่นสามนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระหลวง พ่อแพรนะครับ และอีกหลายเกจิคณาจารย์เยอะแยะมากมายครับมาหลวงปู่หมุนอ่าอย่างอาทิเช่นหลวงปู่หมุนนะครับนะรุ่นนี้นะครับ ขึ้นชื่อเลยหลวงปู่หมุนท่านบอกว่าหลวงพ่อกวยท่านลงมาเสกเองนะครับรุ่นนี้นะหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับพี่ๆนะครอบจักรวาลนะครับองค์นี้พาราผมเปิดที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆรุ่นสามนะครับ ดูดูแท้ตรงนี้นะครับนะรอยขีดตรงนี้แล้วก็ ใต้ใต้ฐานนะครับนะอ่านี้นะครับพี่ๆ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะครับพี่ๆนะอันนี้อาจจะกล้องอาจจะวูบวาบวูบวาบไปต้องขออภัยครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญสหกรณ์รุ่นโดดตึกนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ กระโดดตึกนะครับลงมาแล้วไม่เป็นไรนะครับอันนี้เขาเรียกเหรียญโดดตึก เหรียญสหกรณ์เนื้อกระไหลทองเดิมๆครับพี่ๆหายากเลยอันนี้ผมเปิด พาราแบ่งปันเอาเจ็ดร้อยครับพี่ๆ รายการต่อไปครับนะอันนี้เป็นนางกวักครับเนื้อดินหลวงพ่อกวยชุตินทโลปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับหลังยันอ่าหลังลายนิ้วมือของหลวงพ่อนะครับเป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆอ่า นางกวักพาราเจ็ดร้อยครับนี่เดิมๆนะครับพี่ๆดูนะครับนะนี่นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆองค์นี้เป็น สังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับพี่ๆนะอันนี้เป็นเนื้อทูโทนนะครับหายากนะครับ สังกัจจายลอยองค์นะครับพิมพ์พิมพ์ใหญ่เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ได้มาหนึ่งองค์ครับสวยๆนะครับมีกิ่ง นะครับมีกิ่งนะครับมีเก๊นะครับนะมีเก๊นะครับอันนี้เดิมๆนะครับเดิมๆพี่ๆดูเอานะครับนี่เดิมๆเลยครับพี่ๆนะเนื้อทูโทนหายากมากครับหลวงพ่อกวย องค์นี้ผมเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆนะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน รวมส่งให้นะครับพี่ๆ สังกัจจายเนื้อดินหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับเมตตาค้าขายโชคลาภเงินทอง นะครับพี่ๆรายการต่อไปครับนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อ อันนี้เป็นตัวกรรมการครับอาจารย์ทิมนะผมได้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับนะ วันนี้เอาพลาแบ่งปันเลยครับพี่ๆนะอันนี้เป็นตัวกรรมการนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมครับพี่ๆสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่เดิมๆเลยนะครับนี่ เก่าๆเดิมๆครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่ครับนะ ตัวกรรมการนะครับพี่ๆแท้ดูง่ายสบายตานะครับนะพระนิรันตรายนะครับนี่ รุ่นร้อยหนึ่งปีนะครับพระอาจารย์ทิมนะครับนี่นะครับ สวยงามครับมีโค้ดตอกชัดเจนนะครับพี่ๆนะองค์นี้พารา เอา อะไรแบ่งเลยนะครับเอาห้าร้อยรวมส่งพร้อมกล่องเดิมนะครับพี่ๆนะมีคนเคยต่อผมเจ็ดร้อยผมไม่ขาย <laughs> นะครับอ่ะมาแบ่งปัน เอฟ ซี พี่ๆนะครับห้าร้อยรวมส่งนะครับ รายการต่อไปครับนี่เป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลวงของหลวงพ่ออุตตมะนะครับพี่ๆวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะครับจังหวัด นะครับกาญจนบุรีนะครับพระเกจิอีกหนึ่งองค์นะครับนะ สายพระกรรมฐานนะครับพระดังของกาญจนบุรีอันนี้ผมเปิดแบ่งปันพาราแบ่ง นะครับเอาไป อันนี้ผมเอาสี่ร้อยรวมส่งแล้วกันพี่ๆนะสวยเดิมแบบนี้นะครับนะ นะครับ รายการต่อไปเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามเหมือนเดิมนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันหายากนะครับ อ่าเขาเรียกสมเด็จปกโพสิบเก้าใบนะครับปุหนังด้านหลังเป็นปุหนังแต่ผมเรียกนะครับ ผมเรียกว่าเป็นสมเด็จปกโพนะครับด้านหลังพระศิวลีพระโมคคัลลานะนะด้านหลังจะเป็นพระศิวลีและพระโมคคัลลานะนะครับนะปุหนังนะครับนี่นะเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้านะครับและพระศิวลีพระอัครสาวกและพระโมคคัลลานะครับพี่ๆ เนื้อผงน้ำมันหายากครับสวยๆแบบนี้นะครับนะพี่ๆนะเดิมๆเลยปกโพร่มเย็นเป็นสุขครับพี่ๆผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับหายากพระเล่นพันกว่านะพี่ๆนะไขเดิมๆแบบนี้นะครับนะสวยๆแบบนี้เลยหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับแท้ฐานหลวงพ่อท่านนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้ก็ ได้มาหนึ่งองค์นะครับเป็นสมเด็จอ่านี่ครับหลังณชาลิตินะครับนะของหลวงพ่อพินะปิยะทโรนะครับวัดสนมราวนะครับนะเนื้อผงอสุภะครับด้านหลังเป็นณชาลิติ ตรงนี้นะครับเป็นพระสังกัจจายแล้วก็มีณชาลิติตรงนี้นะครับพี่ๆหน้าเงินอ่าหน้าทองหลังเงินครับพี่ๆสมเด็จไพ่ป๊อกแหละครับนะอันนี้เด่นโชคลาภค้าขายเงินทอง หนาๆแบบนี้นะครับเนื้อผงอสุภะครับพี่ๆนะ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจผมเอา หนึ่งพัน ถ้วนนะครับพี่ๆนะครับในกลุ่มเล่นหากัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระพุทธโคดม หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับอันนี้ได้ หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงงัวนะครับอันนี้พระเก่ายุคต้นนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับ อ่านะพระพุทธโคดมนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกครับดูเนื้อนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆอ่านะครับวันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับพี่นะดูว่านนะครับผุดๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนะดูง่ายครับพี่ๆดูง่ายพระดูง่ายนะครับ กันแท้ออโต้วินทุกรายการนะครับพี่ๆ พุทธโคดมวันนี้เอาเจ็ดร้อยครับพี่ๆนะรวมส่งให้นะครับนะ เนื้อว่านเต็มเลยนะครับนี่นะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสก รายการต่อไปครับ อันนี้เป็นสิ่งครับพี่ๆผมได้มาหนึ่งองค์นะเก่าๆเดิมๆเลยพี่ๆนะ เขาบอกมี <coughs> เป็นรายการของหลวงปู่นะหลวงพ่อกวยครับเป็นสิงห์คอยาวนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามเนื้อตะกั่วปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จัดสร้างปลูกเสกพร้อมเหรียญ หนุมานหลังหนุมานอันโด่งดังของหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะดูนะครับนี่สิงห์คอยาวหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่ว นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพี่ๆวันนี้ผมเปิดพาราแบ่งปันเอาเก้าร้อยรวมส่งนะครับ อ่ะ นะครับอ่ะรายการต่อไปครับนะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อชั้นหมาก สวยๆแบบนี้นะครับพี่หายากมากผมได้มาสี่องค์เป็นปิตาปุ้มปุ้ยนะครับหลังยันยุ่งนะครับ เมตตามหาอุดนะครับอันนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับพี่ๆนะด้านด้านหลังยันยุ่งเป็นเนื้อชั้นหมากที่หลวงปู่ท่านคายออกจากปากเองหลวงปู่หงพรหมปัญโยแท้ทันท่านนะครับนี่นะครับ เป็นลูกอมเขาเรียกลูกอมนะครับปุ้มปุ้ยนะฮะหลังยันยุ่งเนื้อชั้นหมากผมมีมาสี่องค์นะครับพี่ๆ มีมาสี่องค์นี่นะครับ นี่อันนี้คราบเดิมเลย นะครับ คราบเดิมนะครับพี่ๆนี่ครับหน้าสี่องค์นะครับนี่องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามครับพี่ๆนะสภาพสวย เหมือนกันนะครับด้านหลังยันยุ่งเมตตามหาอุดนะครับรุ่นนี้ หลวงปู่หงนะครับเทพเจ้าแห่งสุสานทุ่งมน นะครับนี่ มีสี่องค์ครับพี่ๆมีสี่องค์นะครับมาแบ่งปันเอาพาราแบ่งๆเอาองค์ละ ห้าร้อยรวมส่งพอพี่ๆนะครับผมมีแค่สี่นะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆ อ่านะครับพี่ๆวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันอันนี้สดๆเลยนะครับในรถนะครับไว้เจอกัน นะครับคลิปหน้านะครับพี่ๆนะครับวันนี้มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันเท่านี้ครับสวัสดีครับ